สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาบุกบาก่อนเรียบร้อยแล้วนะคะ
โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้เราพาทุกคนมา ดูขนมกัน คือจริงๆแล้วเนี่ย พ่อเสกกับต้นพริกก็ เข้าเซเว่นกันบ่อยนะ แต่วันเนี้ยมันมีความแปลกจาก
แต่หนูเพื่อนๆแต่เพียงไม่ได้ไปด้วยนะ
เออ แต่พริกอ่ะไม่ได้ไปด้วยนะ พอดีพ่อไปส่งต้นพุธเสร็จแล้วเนี่ย พ่อก็เข้าเซเว่นว่าจะซื้อของกัน แต่บังเอิญก็คือว่าเดินไปเจอขนมซึ่งเป็นขนมที่แปลกมากๆเลย แล้วก็อยากให้เพื่อนๆได้ดูกันขนมอะไรใช่ไหม
ขนมอะไร อ่ะ ขนมอันไหนอ่ะ
เอา ยกให้เพื่อนๆดูหน่อยว่ามันคืออะไรบ้าง ไหน เฮ้ย มันคืออะไรไหนลองกดรีวิวให้เพื่อนดูนะกึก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 เฮ้ยมันนี่มันเป็นอะไรเพก
หมี หมี
เฮ้ยมันเป็นหมี่เพื่อนๆสวยมากเลย
หมี
แล้วก็มันมีอะไรบ้าง
เบอร์เกอร์คน
เฮ้ยมันมีเบอร์เกอร์ด้วย
เบอร์เกอร์คน
แล้วก็มันมีอะไรอีกนะ มันมีไอศครีม โอ้โห มันมีไอศครีมด้วย และอีกแปลกอีกอย่างหนึ่งที่เพื่อนๆไม่เคยเจอก็คือว่า
กล้วย
แป๊บหนึ่ง นี่มันเป็นกล้วย ซึ่งแบบว่ามันเป็นกล้วยที่ไม่เหมือนที่อื่นนะเพื่อนๆ เดี๋ยวพ่อจะให้ทุกคนดูนะว่ามันเป็นกล้วยอะไร เออ มันอัศจรรย์มาก ทีเนี้ย เราก็จะให้ทุกคนได้ได้ดูกันนะว่า ขนมแต่ละอันน่ะมันอร่อยไหม โอเค ต้นพริกพร้อมกินไหมแกะให้เพื่อนๆดูได้ไหม
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วใช่ไหม
จากนั้นก็เก็บอันนี้
อ่าอันดับแรกเราก็ต้องแกะให้เพื่อนๆดู
โอ้โห
แกะได้ไหมอ่าเดี๋ยวพ่อแกะให้มา พ่อแกะหมีให้ไหม แล้วก็แกะหมีเสร็จแล้วก็จะเรียงให้เพื่อนๆดูนะ
ไม่
เอ้ย พี่แกะ พี่แกะเองได้เหรอ อ่ะเดี๋ยวพ่อเก็บให้ นี่ไหน ไหน เดี๋ยวลองเพื่อนๆเนี่ยจะให้ฝึกแกะเองดูว่าข้างในเป็นยังไงบ้างไหน เฮ้ยมันเป็นแฮมเบอร์เกอร์
แฮมเบอร์เกอร์เล็ก
มัน เซเว่นมันมีแฮมเบอร์เกอร์ด้วยเหรอครับพี่
วางวาง
วางไว้เดี๋ยวพ่อจะนี่ทุกคนนี่มันเป็นแฮมเบอร์เกอร์ดูดิ นี่ครับ
อืมจะ
โอ้ยต้นพริกห่วงต้นพริกห่วง มันเป็นแฮมเบอร์เกอร์นะ มันมีสีอะไรบ้าง เอ้า
สีแดง
ต้นพริกทำไมแกะอย่างเงี้ย
สีเออพี่ใหม่ไง
อะไรนะ
พี่ใหม่
พิมพ์ใหม่มันเป็น
พี่ มันพิมพ์ใหม่ได้นะ
อ๋อมันเป็นแบบใหม่เหรอ
มันติด ค่ะ
โอ้โห แปลกมากเลย อ่ะต่อไป นี่มันมีสีเขียว มันมีสีแดง แล้วก็มันมีเบอร์เกอร์ที่อยู่ข้างบน ต่อไป เพื่อนๆคอยดูนะว่ามันมีอะไรบ้าง นี่ เฮ้ย นี่มันเป็นไอศกรีม
เพื่อนๆเลยนะ
เฮ้ยเพื่อนๆดูนะพริก พริกกิน แค่เองเลยนี่มันมีที่แกะอยู่อะพริก นี่มันมีที่แกะอยู่ตรงนี้นี่นี่เห็นไหม นี่เพื่อนๆดู เฮ้ย เอ้ย เฮ้ยเพื่อนๆดูนี่ต้นพริกแกะเอง ต้นพริกกี่ขวบแล้วตอนเนี้ย เฮ้ย อ้าว เดี๋ยวพ่อแกะให้ดู เฮ้ย แกะได้ไหม อ้าว แกะได้ โอ้ย เกือบตกแล้วนี่ไง <laughs> อ่า ขยะมานี่เราก็ต้องเก็บขยะด้วย อ้าว ต่อไป อ้าว ต่อไป
หมี
ต่อไปเป็นหมีนะเพื่อนๆ อือหือ เป็นหมี เอาไอศครีมเนี่ยต้องบอกเพื่อนๆด้วยว่าไอศครีมที่ของพริกเอามาเนี่ย มันเป็นไอศครีมมันสีอะไรบ้าง
สีเขียว
มันเป็นสีเขียวข้างล่าง
นี่อันนี้ก็สีเขียว
เฮ้ย สีเขียวเหมือนกันเหรอ โอ้โห อืม น่ากินจังเลย เราก็เรียงกันสวยๆใช่ไหม นี่เราก็เรียงกันสวยๆแบบนี้นะครับ
หมีออกแล้ว
อ้าว หมีออกมาแล้วเหรอ เฮ้ย หมีออกมาหน้าตาเป็นยังไงอะ
แต่
ไหน
หน้าตาหมีจะโกรธนะ
โอ้โห หมีสวยมากเลยน่ารักไหม
หน้าตาหมีขนม
นี่
ลองชิมของมาก่อน
ไหนลองชิมดูดิ
เปรี้ยว
โอ้โห เปรี้ยวเหรอ <laughs> อร่อยไหม
เฮ้ย
อร่อยเหรอ เดี๋ยวลองชิมแฮมเบอร์เกอร์ให้เพื่อนดูหน่อยสิ ว่ารสชาติเป็นยังไง
แต่มันหมดอ่ะ
อ่ะลองกินดู อร่อยไหมคะ โอ้โห อร่อยนะคะ
ขอ
แล้วก็จะเป็นไอศครีม ไอศครีมเนี่ย
ขอยางก่อน
ขอเลียก่อน ไอศครีมเนี่ยพริกจะชอบมากเลยนะเพื่อนๆ อืม อร่อยไหม อร่อย
แล้วสีขาวอ่ะ
ไหนให้เพื่อนๆกินบ้างสิ เพื่อนๆกินไอศครีมกับต้นพริกไหม อยากกินใช่ไหม โอเค อืม มันน่าอร่อยมากเลยนะเนี่ย ไหนแบ่งพ่อหน่อยพ่อลองชิมหน่อยดิ เฮ้ย พริกข้างในมันมีอะไรด้วยนะ
สตรอเบอรี่
สีม่วงอ่ะ ไหนขอเพื่อนๆดูหน่อยสิ เฮ้ย ข้างในมันมีเยลลี่ด้วย โอ้โห มันมีเยลลี่ด้วยเพื่อนๆ อื้อหือ มันน่ากินมากเลยเนี่ย อือหือ พอชิมหน่อยสิ มันเป็นเยลลี่ รสชาติเป็น หืมมันเปรี้ยวเปรี้ยวอร่อยอะพริก มันเปรี้ยวเปรี้ยวอร่อยมากเลย อือหืออ่ะต่อไปเรามาดูพี่หมีบ้าง เรากล้ากินพี่หมีไหม ไหน เว้ย เฮ้ย พี่หมีมันเป็นยืดยืดใช่ไหม ไหนขอดูหน่อยดิ พ่อขอชิมหน่อยดิ พ่อ เฮ้ยพริกกินขาขาหมีไปแล้วหนึ่งข้าง
แต่มันยังไม่หายหมดนะ
เอ้ยมัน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 
มันมันยังไม่หายหมด
เออมันยังไม่หายหมดใช่ไหมทีนี้มันจะเดินได้หรือเปล่า
เดินได้
ไหนไหนให้มันเดินดิ ขากระเพกเดินไม่ได้ <laughs> ไหนลองพ่อชิมหน่อยดิว่าอร่อยไหมอืม มันเปรี้ยว อร่อยนะ แล้วแล้วทั้งสามอันเนี้ยอันไหนอร่อยสุด อันไหน
อันนี้
อ๋อ เป็นเบอร์เกอร์สีเขียวเหรอ อือหือ อร่อยสุดๆไปเลย อือหือเพื่อนๆ เป็นยังไงบ้าง อร่อยไหม
เ
อร่อย ทีเนี้ยเรามีอีกอันหนึ่งก็คือ
เราก็
ก็คือกล้วยที่เราซื้อมาเหมือนกัน
อ่ะ
แต่กล้วยที่เนี้ยมันพิสดารมากครับเพื่อนๆ มันพลิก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 แป๊บนึงพลิกโซนแล้ว
ขมุนลองก่อนขมุนเดิม
เออเพื่อนๆรอดูก่อนนะว่า
หมุนหมุน
ข้างในกล้วยมันเป็น
หมุนหมุนแค่นี้
อ๋อหมุนแค่นี้ นี่ <laughs> พ่อไม่อยากให้เพื่อนๆดูว่า เฮ้ย ข้างในมันคืออะไร
เป็น เอ็ม เอ็ม
เฮ้ย จริงเหรอ ข้างในกล้วยมันเป็น เอ็ม เอ็ม จริงเหรอ M เอ้า แล้วเราอ่ะ แล้วทำไมในกล้วยเซเว่นมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอ ฉะนั้นเราก็ต้องผ่าตัดดูว่าข้างในอ่ะมันเป็นจริงไหม
กล้วย เอ็มเอ็มเอ็ม
อ่าเดี๋ยวเพื่อนๆดูนะ
กล้วย เอ็มเอ็มเอ็ม
เดี๋ยวพ่อเสกอ่ะจะผ่าตัดกล้วยให้ดูว่าข้างในอ่ะมันมีอะไร
ไม่ได้เธอหาพ่อ
อ่าเหรอโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าข้างในกล้วยอ่ะกล้วยข้างในอ่ะมันเป็นอะไร อืมพ่อเตรียมมีดมาแล้ว เพื่อนๆดูนะพลิกดูนะ แล้วบอกเพื่อนๆด้วยนะว่า มีดที่พ่อซื้อมาเนี่ย มันเป็นมันคมมาก แล้วก็เพื่อนๆต้องระวังด้วยนะพลิกจับตรงนี้ให้พ่อหน่อย จับนะ เดี๋ยวเพื่อนๆดูดูพร้อมพ่อนะครับ โอ้จับหนึ่งสองเฮ้ย เฮ้ย ระวังด้วย มันคืออะไร เพื่อนๆดูนะ เฮ้ย
น่าจะเป็นกล้วย
เฮ้ยเพื่อนๆดูพริกลองแกะให้เพื่อนดูหน่อยสิ เฮ้ย ข้างในมันเป็นอะไรอ่ะ
M M M
มันเป็น เอ็ม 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 เพื่อนๆมีสีอะไรบ้างอ่ะ
สี สีฟ้าสีเขียว
โอ้โห
แล้วก็ สีแดงแล้วก็สีเหลือง
โอ้โห
แล้วก็สีน้ำตาล
แล้วมัน เฮ้ยแล้วมันมันจะกินได้ไหมพริก มันกินได้เหรอ
กรอบกรอบมาก
กิน หอมมากเลยเหรออร่อยไหม
กรอบกรอบกรอบ
มันเป็นกรอบด้วยเหรอ เฮ้ยเพื่อนๆดูดิข้างในกล้วยมันเป็น เอ็ม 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 เฮ้ย เซเว่น ทำไมกล้วยที่เซเว่นที่นี่มันมีเป็นแบบเนี้ยพริก
ก็ว่าพ่อซื้อมา
เฮ้ยไม่ใช่
ไม่ไม่มันอยู่ห้องครัวไง
ไม่เพราะว่าพ่อไปซื้อมาแล้วพ่อไม่รู้ว่าข้างในอ่ะมันเป็นอะไรมันก็เป็น เอ็ม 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 เพื่อนๆดูดิ
แม่เจ็บขาเจ็บขา
โอ้โห เนี่ย มันน่ากินมากเลย โอ้โหสงสารมันมากเลยนะเนี่ยเนี่ยเราก็ต้องเอาออกทีละอันทีละอันอ่ะเพก เฮ้ย เพื่อนๆเดี๋ยวพ่อกินนะนี่เห็นไหม อืม อร่อยมาก หวานนะ
อืม
หวาน ต้องเช็ดกับเช็ดชู่อะครับพี่
โอเค
อืมเพื่อนๆดูดิ เยอะมากอือหือกล้วยมีจริงๆแล้วมันต้องมีต้องมีอะไรอะต้องมีกล้วยที่อยู่ข้างในใช่ไหม
อืม
แต่อันเนี้ยมันไม่ใช่อ่ะอือหือ ตายแล้วมันน่ากินมากเลย
ก็มันอยู่ห้องครัว
มันอยู่ห้องครัวเหรอ โหสีสวยมากเลยนะ เอ็ม แอนด์ เอ็ม จริงๆแล้วเนี่ยพ่อคิดว่าน่าจะเป็นนี่ไงขนมอันนี้หรือเปล่า เอ็มแอนด์
อืม
เอ็ม อยู่ในกล้วย
สี สี
ใช่ไหม
สี สีน้ำตาลสี
ใช่ไหมครับต้นพริก
ฟ้า แล้วก็สีเหลืองแล้วก็สีเขียวแล้วก็สีรสชาติเล
โอ้ โอ้
ย
โห มันน่าอร่อยมันอร่อยอร่อยไหมครับเพื่อนๆเพื่อนๆลองไปซื้อกล้วยที่เซเว่นดูนะว่ามันมีเหมือนที่ต้นพริกมีหรือเปล่า อื้อหือนี่คือกล้วยหอมมหัศจรรย์ โอเคครับเพื่อนๆครับก็วันนี้เนี่ยพริกก็ได้มากินขนมให้เพื่อนๆดูว่าเนี่ยขนมใหม่ของเซเว่นมันมีอะไรบ้างมันมีไอศครีมมันเป็นหมี่แล้วก็มันมีเบอร์เกอร์ด้วยแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือกล้วยที่เซเว่นมันมีอะไรนะ
M M M
เอ็มแอนด์ เอ็ม โอ้โห น่ากินมากเลยนะเนี่ย
เทออกมาเลย เทออกมา
โอ้โห ตอนนี้ต้นพริกเทออกมาแล้ว โอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เราก็จบคลิปเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเราจะมารีวิวขนมที่เซเว่นให้เพื่อนๆดูอีกนะ คลิปนี้ฝากทุกคนกดติดตาม กดแชร์ให้ต้นพริกต้นพุฒ YouTube นะครับ ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ ทุกคน บ๊ายบาย ต้นพริกบ๊ายบายเพื่อนๆหน่อย
บ๊ายบาย
บ๊ายบา
เมื่อหนูเอ๊ะเป็นฉี่เองกันเลย
ย มือพริกโอ้โห
เพื่อนหนู
เลอะหมดเลยใช่ไหม
หัว
บ๊ายบายเพื่อนๆ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบายกล้วย
บ๊ายบายกล้วยด้วย